อ่า อย่างนั้นเลยลูก จ้า เออเก่ง เอาอีกอันหนึ่ง
ถอดแมส
ถอดก่อน อีกอันหนึ่ง ฉับ ฉับโอ้เก่งเก่ง ฉับ ฉับโอ้เก่งเลื่อนเลื่อน เก่งมาก
อันนี้ไม่อันเล็กทีเนี่ย
จ้าจ้า
อันนี้อันไม่อันเล็กทีก็ตัด
จ้า ฉับเออ อืมอ่ะอันใหม่อีกเอออันนั้นก่อน อืม เก่งมากเลยทำเป็นแล้วไปโรงเรียนไม่แพ้ใครแล้ว อืม
การกัดนั่ง
อ้าวน้องจะนั่งอ่ะ เอาอันใหม่อีกอันใหม่ ช้าๆไม่ต้องรีบจ้า อืม น้องตัดกระดาษเองแล้ว ได้แล้วได้แล้ว
ยายช่วยน้องหน่อย
จ้าได้จ้ะ